ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้จอยก็มาถึงบ้านสวนชวนฝันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยไปอัปเดตบ้านกับครัวนะคะ เพราะว่าตอนนี้จอยต่อเติมบ้านแล้วก็ครัวเพิ่มนะจ๊ะ ไปดูกันเลยจ้า โอ้โหบอกเลยว่าทุกครั้งที่มาบ้านสวนก็คือใจฟูมากทุกคนมาดูมะม่วง นี่ มาใกล้ๆเลยค่ะ นี่ค่ะมะม่วง ฟูเต็มต้นเลย อันนี้แค่ต้นเดียวนะ มาดูต้นนี้ ต้นนี้ก็คือแบบมะม่วงอะไรก็ไม่รู้แก ลูกมันจะไม่โตกว่านี้แล้วเนอะพี่จงเนอะ ใช่ปะ
มันจะน่าจะเท่านี้แล้วล่ะ
เออนี่แก ใครรู้บ้างว่านี่คือมะม่วงอะไรคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ คือน้องก็จะลูกประมาณเนี้ย
น้ำปลาหวานมาแล้ว
เออ แล้วก็นี่ลิ้นจี่ไม่ใช่ลิ้นจี่เชอรี่
<laughs>
เชอรี่อร่อยมาก แต่ว่าหยิบไม่ถึงอ่ะ อุ้ยดูจากคลิปพี่จกชมพู่ร่วงหมดเลยใช่ไหม แล้วกินได้ปะ
ที่ร่วงกินได้อยู่
แก ชมพู่เยอะมาก นี่ก็ลวกนี่
เก็บไปแล้วเมื่อเช้าร่วงใหม่อีกอะ
ดูดิ
ลมมันแรง
คือเมื่อวานน่ะ ที่สุพรรณน่ะ ฝนตก ลมแรงมากไฟดับหมดเลยใช่ปะแล้วชมพู่อ่ะร่วงแบบเป็นโลเลยเนาะ เยอะมากนี่ร่วงอีกสองล้างกินได้นะ
เยอะเยอะอย่างเยอะ
ดูดิ มาดูใกล้ๆนี่
น่าเก็บลูกแดงกินนะหวาน
เออ นี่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 โอ้โห พี่จก โอ้ดูดิ มันร่วงไปข้างล่างด้วย เฮ้ยแต่เรากินได้อยู่นะ เดี๋ยวตรงนี้มาเก็บเนี่ย เนาะ เอาไปล้างกินได้
อืม ได้ได้
อ่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูบ้านที่ต่อเติมดีกว่าไป มะยงชิดก็คือต้องรอก่อน มะยงชิดได้กินไป2 ลูก จะพาไปดูบ้านที่จอยต่อเติมนะคะ คือ บ้านอันนี้จริงๆแล้วถ้าใครจำได้ก่อนหน้านี้ มันยังไม่มีหลังคาตรงระเบียงนี้เห็นไหม นี่ฉันทำหลังคาเพิ่มแล้วนะ สวยไหมเดี๋ยวขอวางชมพู่ไว้ตรงนี้แป๊บนึง เดี๋ยวค่อยไปล้างกิน นี่ค่ะทุกคนจ๋า เออเดี๋ยวพี่จบถ่ายจากข้างล่าง นี่ จอยทำพี่จบเดินกระเถิบออกไปหน่อยให้เห็นแบบนี่จอยทำ เขาเรียกว่าอะไรระเบียงหลังคาระเบียงเพิ่ม นั่งชิลตรงนี้ได้ด้วยนะจ๊ะนี่ยังไง นี่เลิศแกนั่งกินกาแฟ จกส้มตำห้อยขา ดูน้องปลาคาร์ฟดูต้นมะพร้าวดูแปลงผัก ชิลมาก คือดีมากอ่ะนี่ฉันเพิ่งมาเห็นวันนี้นะ นี่ เลิศแล้วดูแบบ นี่มองวิว พาโนรามาพาโนรามี่354 องศาฟาเรนไฮต์ เป็นไงบ้างทุกคน ทุกคนว่าเลิศป้าระเบียง คือแบบตัดสินใจถูกมากที่ทำเพราะว่าก่อนหน้านี้มันไม่มีหลังคาไม่มีอะไรตรงนี้เลยมันเป็นแบบพื้นโล่งๆแล้วพอช่วงกลางวันน่ะมันร้อนมากตอนเช้าน้ำค้างก็หล่นพื้นเละนกพิราบก็ขี้เต็มไปหมดแล้วเวลาเดินทีเหมือนเดินแบบซ้อมเดินบนกระทะทองแดงอ่ะร้อนมากเนี่ยอลังการเลยเนอะแล้วดูบ้านใหญ่ขึ้น เนี่ยทำหมดเลยนะแกอันนี้ก็ทำนั่งเล่น นั่งเล่นได้ เชื่อมจากตัวบ้านด้านหน้า ต้องตบมือให้ทีมงานต้องตบมือให้คุณสิทธิ์กับคุณสาเจ้าของโครงการมากๆที่ออกแบบ ได้สวยมากอันนี้คือจะให้คุณสิทธิ์คุณสาเจ้าของโครงการนะคะออกแบบแล้วก็ให้ช่างมาทำให้นะคะสวยมากคือแบบ อุ้ยเห็นแล้วแบบว่าประทับใจยังไม่จบค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะไปดูครัว ก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้ครัวจอยเนี่ยจะเป็นครัวเปิดเนอะ เป็นครัวแบบเปิดนั่งชิลๆแต่ว่าด้วยที่ หน้าร้อนมันร้อนมากหน้าฝนฝนก็สาดเราก็เลยตัดสินใจนะคะ ต่อเติมทำเป็นกระจกนะคะ เป็นครัวแบบปิดแต่เราติดแอร์นะคะเผื่อกลางวันกลางคืนปาร์ตี้แล้วกลางคืนที่บ้านสวนน่ะแมลงมันเยอะมากทุกคนมันนั่งปาร์ตี้อะไรไม่ได้นะเราก็เลยตัดสินใจนี่ค่ะ ทำนะคะกระจกล้อมรอบเลยแบบนี้เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูนะ มันเลิศมาก ฉันแบบอุ้ยประทับใจ นี่ค่ะทุกคนเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญทุกคนเข้ามาจ้ะ นี่เดี๋ยวปิดก่อนก็จะเป็นกระจกล้อมรอบแบบนี้เลยนะคะทุกคนจ๋าดูห้องมันใหญ่ขึ้นมากๆอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ กระจกนะคะเปิดไปด้านนอกได้ ซึ่งแป๊บนึง เปิดยังไงวะอ๋อเปิด <laughs> จริงๆมันต้องผลักออกแต่พี่เขามาทำให้ใหม่และอันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนบานเฟียมปะเรียกบานเฟียมหรือบานเฟียมบานเฟียมปิดมาอย่างนี้นะแต่อันเนี้ย มันยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะงานเล็กงานเล็กนะก็สองฝั่งเลยสามารถเปิดโล่งได้หมดเลยนะคะแล้วก็ไปนั่งเล่นกินหมูกระทะริมคลองได้เหมือนเดิมส่วนอันนี้นะคะเราก็สามารถ เปิดชุบนี่ เปิดอย่างนี้ได้หมดเลยทุกบาน เราเปิดอย่างนี้ได้ทุกบานเลยนะคนเพราะแบบบางทีแบบเย็นๆช่วงแบบ ช่วงเย็นๆอากาศช่วงหน้าหนาวเนอะเราก็เปิดชิลได้หมดเลยนะคะแล้วก็กลางคืนถ้าจะปาร์ตี้กลัวมาลงแมลงหรือร้อนเราก็ปิด แล้วเราก็เปิดแอร์ซึ่งตอนนี้เราเปิดแอร์อยู่นะคะปิดก่อน ซึ่งมันเลิศมากแมลงปอก็บินเข้ามาหนึ่งตัว อยากมาตากแอร์แมลงปอบอกมันหนาวมากเอ้ยร้อนมากเดี๋ยวอนาคตอาจจะคือจริงๆอ่ะใจอ่ะอยากจะแบบมีโซฟาแต่งสวยๆเลยนะเหมือนร้านอาหารนะแต่ว่ามานั่งคิดดูบางทีแบบเพื่อนมาญาติมาห้องเนี้ยสามารถนอนได้ไงเราก็แค่ยกโต๊ะอันเนี้ยไปไว้ข้างนอกแล้วก็เอาเบาะเบิกมาปูให้ลูกหลานเหลนโหลนพี่เพิ่มมานอนห้องเนี้ยนอนได้เป็น10 คนเลยนะ เลิศมากฉะนั้นนี่เป็นห้องรับแขกห้องกินข้าวห้องนอนก็คือห้องอเนกประสงค์ซึ่งห้องนี้จริงๆมันคือครัวถ้าใครจำได้มันคือครัวแก นี่ไง นี่เปิดเข้ามาก็จะเป็นครัวทำกับข้าวเดินทะลุไปก็จะเป็นห้องน้ำและตรงนี้เปิดได้นะ แต่ว่าเราไม่ได้เปิดเพราะเราเปิดแอร์อันนี้เปิดได้เปิดเป็นหน้าต่างบานเฟียมแล้วก็ทำอาหารเสร็จก็ส่งมาก็เป็นเคาน์เตอร์บาร์ซึ่งเรายังไม่ได้เก็บเดี๋ยวเราจะตกแต่งตรงนี้ใหม่ ใจอยากจะมีโซฟาติดม่าน เนี่ยไม่จบแล้วกูเนี่ยนะบ้านเท่ากับบ้าน บ้านเท่ากับบ้านจริงๆอยากมีโซฟาสวยๆเนอะ มันดีมากเลยตรงเนี้ย เนี่ยเอาโซฟานะผู้ชมเนอะสวยๆมาตั้ง เนอะ แล้วก็ติดม่าน เนี่ยนั่งดูทีวีจากตัวหนึ่งนั่งร้องคาราโอเกะโอ้โหแม่งโคตรดีเลยว่ะห้องเนี้ย อนาคต ซึ่งอีก 3-4 วัน <laughs> คนอื่นอนาคตอันไกลๆอีจอยอนาคตไม่เกิน5 วันอนาคต เดี๋ยวเผลอๆอาทิตย์หน้าโซฟามาตั้งแล้ว <laughs> ม่านมาแล้วนะเดี๋ยวดูก่อนนะ โอ้ดีว่ะชอบโอเคค่ะยังไงต่อกี่นาทีแล้วคะคุณโจ
7
7 นาทีแล้วโอเคเดี๋ยวเราอุ้ยเราพาไปดูเรือก่อนพี่โจเร็ว เดี๋ยวมันได้10 นาที จริงๆมันเกินได้แล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวเราพาไปดูเรือเรา import เรือมาอีกลำหนึ่งนะคะเพราะว่าลำที่แล้วเนี่ยคุณจกเองจ้าเขานั่งแล้วเขาร่วง <laughs> เพราะว่ามันเล็กใช่ไหม
เนี่ยลำนี้ร่วง
นี่ดูหลักฐานไม้หักคาเรือเลยจ้ะนี่
มาดูลำนี้ <laughs>
ไม้หักคาเรือเลยจ้ะไม้พาย คือลำนี้มันนั่งได้คนเดียวแก ทีนี้เมื่อวานฝนมันตกเดี๋ยวค่อยวิทย์ออก นี่อีจอยก็เลยสั่งลำใหม่มาแล้วจ้า import มาวันนี้สดๆร้อนๆแต่สีมันยังไม่แห้งพรุ่งวันจันทร์ถึงจะลงได้ อันนี้นั่งได้2 คนนั่งอย่างนี้คนหนึ่ง ตรงนี้คนหนึ่งหรือจะนั่งท้ายหัวท้ายหันหน้าชนกันก็ได้แล้วก็สั่งไม้พายมา2 อัน นะเพราะว่าอันเดิมมันหัก อันนี้เราก็จะมีเรือ2 ลำและในคลอง สุดยอด import มาได้มันเป็นเรือเก่านะแกคือมันหายากมากๆอ่ะแต่ก็ไม่มีอะไรที่ฉันทำไม่ได้ ฉันก็ไปหาจนได้แต่มันต้องซ่อมมันเป็นเรือเก่าที่เขาต้องเอามาซ่อมเอามาทาสีใหม่เพราะมันหาใหม่ไม่มีใครทำแล้วนะ ลำนี้ก็ประมาณ10,000ลำนี้ประมาณ 8,000 นะ นี่ซื้อไม้พายเพิ่มด้วยอีกหนึ่งอัน อ่ะโอเคค่ะทุกคนค่ะก็เดี๋ยวไว้จะพาทัวร์บ้านอีกรอบหนึ่งนะคะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย